ครับ เราจะมาแนะนำวิธีการต่อไฟสปอตไลท์ครับ ตัวนี้สปอตไลท์ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ตัว 80 วัตต์ 2 ตัวครับ ก็ สั่งมาก็มีสปอตไลท์แล้วก็สั่งตัวบูชยึดแยกนะครับ ถ้าไม่มีบูชก็จะไม่มีตัวจับ บูชก็ผมก็ใช้แค่ ตัวเดียวครับ ตัวสีดำๆจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งขา แยกออกมา ยี่ห้อน่าจะโอคาร์ ก็ ทำการลากสายครับ สายสปอตไลท์2เส้นครับ ลากไปหน้าแบตครับ ลากมา2เส้นครับ เส้น นะครับ มาไว้ตรงนี้ครับ รอเลย แล้วก็ตัวสวิตช์ก็ สั่งจาก Shopee เหมือนกันครับ สวิตช์2 Step ครับ กดข้างบนก็เป็นไฟสูงครับ กดตรงกลางก็ปิดครับ กดข้างล่างก็เป็นไฟต่ำครับ ตัวนี้ สายผมก็ลากเข้ามาตรงระหว่างแฮนด์ตรงนี้ ผมลากเข้าไปตรงกลางนี้ แล้วก็ ลากสายลงมาข้างล่าง เพื่อจะทะลุมาตรงนี้ ส่วนสีน้ำเงินครับ ก็เอาไป พ่วงกับ ไฟสปอตไลท์สีแดง ตัวสายสีแดงครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำ ส่วนสีน้ำตาลก็ไปพ่วงกับสีเหลืองครับ น่าจะเป็นไฟต่ำครับ ส่วนสายสีดำของสายสวิตช์ก็ เอาไปพ่วงกับ ตัว ที่จุดบุหรี่ครับ ในเก๊ะฝั่งซ้ายครับ เป็น สายมี2เส้นครับ มันจะมีสีดำกับสี แดงน้ำเงินครับ ผูกพ่วงกับสีแดงน้ำเงินนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดต่อสายอะไร ผมก็ตัดต่อสายไฟ จิ้มเข้าไปแล้วก็พ่วง มาที่ขั้ว ของแบตเตอรี่ ไม่ใช่ครับ มาพ่วงที่ ตัวสวิตช์ครับ ของสายสีดำ สายสีดำเนี่ยครับ ถ้าเราไม่พ่วงกับตัวที่จุดบุหรี่ตรงนี้ เราก็ไปพ่วงกับแบตก็ได้ครับ แบตขั้วบวก แต่ข้อเสียคือถ้าเราไปจอดไว้ตามตลาดนัดหรือตามห้างอะไรต่างๆเผื่อมีคนมาเผลอเปิดไฟสวิตช์เรามันก็จะติดได้เลยครับ แต่อันนี้ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจ ไม่เปิดใน open ไฟตัวนี้มันก็จะไม่ติดครับ ส่วนสายสีดำของสปอตไลท์ครับ ก็จะเอาไปไว้ที่ขั้วลบครับ ก็การวายสายโดยไม่ต้องใช้ รีเลย์ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ส่วนที่จะเปิดฝาข้างตรงนี้ก็ ให้ทำการถอดน็อตที่หน้าชิวออกให้หมดครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ2ตัว แล้วก็จะเป็นน็อตเบอร์10ครับ ตรงนี้ถอดออก แล้วก็ทำการถอดหมุดต่างๆออกหมุดอยู่ ตรงนี้ หมุดตรงนี้ แล้วก็ถอดน็อตหกเหลี่ยมออกตรงนี้ ทำการรื้อก็ รื้อจากตรงข้างบนออกก่อน ใช้ เหล็กแบนๆหรืออะไรก็ได้ครับ ผมใช้ตัวที่มันงัด ตรงนี้ครับ งัดออก งัด ตัวปรับโช้ค ก็ทำการถอดงัดนี้ออก งัดจากด้านบน มาข้างล่างครับ อย่าลืมน็อต2ตัวด้วยนะครับน็อต2ตัวนี้ถอดออกด้วยไม่งั้นจะงัดไม่ออก เราไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ครับ เปิดแค่ง้างๆตรงนี้ไว้ แล้วก็ทำการตัดต่อสาย ตรงนี้ครับ ก็ ผมเปิดไฟให้ดู ครับ อันนี้ผมกดสวิตช์นะครับจะไม่ทำงานรถดับอยู่ แต่ถ้าผมเปิดสวิตช์ ใน Open ผมเปิดก็จะทำงานครับไฟสูง กดข้างล่างก็จะเป็นไฟต่ำ เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ปกติครับ ปิดไฟได้ครับ ซื้อตัวนี้มา support ครับ สายก็ลากลงเข้ามาตรงกลางตรงนี้ เสร็จก็ ลากไปแล้วก็ เอามือ แหย่ๆจากข้างล่าง แหย่จากข้างล่างดึงลงมา โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม